สวัสดีครับผม อยู่กับผมบี้เคซิก BigCrazy มาจากโลกอนาคตครับผม ตามคำเรียกร้องนะครับผมตั้งแต่ช่วงต้นปีนะครับผม จนถึงกลางปีนะครับกับ Loop Hystria นะผมที่ดองกันมานานมากนะผมขอกันมาเยอะมาก แต่ผมก็ไม่ได้ทำสักทีนะฮะวันนี้ผมทำแล้วครับ ผมไม่ดองแล้วครับผมโอเคฮะคลิปนี้นะฮะผมจะมาสอนการวิ่ง ลูปฮิสเทียทั้งหมดนะครับแต่จะขอแบ่งเป็น part 1กับ part 2แล้วกัน part แรกนะครับผมจะพาวิ่งทางด้านของลูปฮิสเทียเก่านะครับผมลูปฮิสเทียเก่านะพูดง่ายๆว่าเป็นฮิสเทียเก่าเลยแล้วกัน โดยหน้าตาลูปฮิสเทียทั้งหมดนะผมจะหน้าตาประมาณนี้นะครับผมโดยจุดเริ่มต้นของเรานะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับผมเนี่ยครับตรงนี้เลย เราจะอยู่กับข้างๆ NPC นะครับนี่นะฮะ NPC ตรงนี้นะผมเราสามารถที่จะซ่อมของได้นะครับ ซ่อมของได้ขายขยะได้นะถ้าเราฟาร์มมาแล้วนะถ้าตัวหนักเราสามารถมาขายที่ NPC ตัวนี้ได้เลยนะครับผม ก็สำหรับ AP ของ Hystria นะครับผมที่ผมจะแนะนำนะครับผมว่า AP กับ DP ควรเท่าไหร่นะครับผมถ้าเป็น AP นะครับแนะนำให้245 ขึ้นไปนะผม245คูทุม IV ขึ้นไปนะนี่คือค่ามาตรฐานนะครับผมแต่ถ้าจะให้ดีก็แนะนำว่าประมาณ 249 แล้วกันนะครับผมนี่คือ AP เริ่มต้นครับแต่ถ้าอยากฟาร์มแรงๆฟาร์มลื่นๆก็น่าจะประมาณ 261 คูทุมขึ้นไปนะครับส่วน DP เนี่ยผมตีให้ประมาณสัก 300 แล้วกันถ้าเราไม่โดนทางด้านของไอตัวช้างนะมันช็อตนะฮะก็จะฟาร์มแบบสบายๆเลยนะครับผม อาชีพที่เหมาะสำหรับการฟาร์มฮิตเทียนะครับก็ผมว่าน่าจะเหมาะกับทุกอาชีพนะครับไม่เหมือนกับอาร์คมานะหลักการมันก็คือง่ายๆนะครับคือการดึงมอนตัวเล็กเข้าไปหามอนตัวใหญ่นะครับ ก่อนที่จะเข้าแผนที่นะผมจะแนะนำเรื่องของ buff นะฮะเรื่องของยาต่างๆนะครับว่าเราควรกินอะไรบ้างนะผมอันดับแรกนะครับถ้าฟาร์มทางด้านของ ฮิตเทียนะครับผมแนะนำให้กินทางด้านของน้ำยาวิเศษของยักษ์นะครับแล้วก็ทำ damage จากด้านหลังนะครับผมมันจะได้เรื่องของพลังโจมตีพิเศษอีก 10% นะครับน้ำยาทางด้านของยักษ์ผมว่าน่าจะแรงที่สุดแล้วนะครับ elixir อันแรกกินเป็นยักษ์นะครับอย่างที่2นะครับเราจะกินอาหารคอนรสชาติดีเยี่ยมครับผมเพื่อเอาความเสียหายโจมตีจากหลัง 5% กับความเสียหาย critical 5% นะฮะ กดหินกลางตัวหินกลางตัวนะครับถ้าของผมนี่เป็นหัวใจเบลถ้าใครไม่มีเบลนะครับผมแนะนำให้ใช้หินอันนี้แทนครับหินวิญญาณแห่งการทำลายนะครับผมหน้าตาแบบนี้นะฮะคือใช้หมดแล้วก็โยนทิ้งได้เลยนะครับผม buff เต้นแคสนะครับผมร่างกายแข็งแกร่งนะครับเพิ่มพลังโจมตี10ป้องกัน10นะครับเลือด200แล้วก็ต้านทาน 10% เพิ่มเสียต้านทาน 5% นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะผมสำหรับ buff เบื้องต้นนะโดยคลิปนี้นะผม part แรกนะครับเราจะพาวิ่งแค่ลูปฮิตเทียเก่านะครับผม เราจะแบ่งครึ่งแบบนี้แล้วกันแบ่งครึ่งแบบนี้นะครับซ้ายมือเป็นฮิตใหม่นะครับผมเป็นฮิตใหม่ลายมือสวยๆส่วนอันนี้ข้างบนนะผมเป็นทางด้านของฮิตเก่านะครับ อ่ะจุดเริ่มต้นตรงนี้นะครับเราจะพาวิ่งไปดูตั้งแต่ loop แรกนะครับผมยัน loop สุดท้ายนะครับจะเริ่มต้นจาก loop ที่มีความสำคัญก่อนแล้วกันก็อย่างเมนเก่านะครับเขาจะเรียกว่าเมนเก่าตรงนี้ เมนเก่า loop รองนะครับเมนรองแล้วกันอ่ะเมนโอ้เมนนะอย่าไปเป็นออกเสียงผิดเด้อมันจะคล้ายๆอย่างอื่นนะครับ เมน รอง เฮ้ย เมนรองถูกแล้วเมนรอง loop แอบจะอยู่ช่วงนี้ loop แอบ ผมนับอีก loop หนึ่งแล้วกันตรงนี้นะครับผมในพื้นที่น้ำตรงนี้นะครับอันนี้เรียกว่า loop น้ำนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพามาดูทั้งหมด4 loop นะครับของทางด้านของฮิตเทียเก่านะครับผมอ่ะเริ่มต้นเราจะไปทางด้านของเมนเก่าก่อนนะครับสตาร์ทจากจุดนี้นะครับผม ไป ตามนี้ครับ พอเรามาจากตรงนี้นะผม NPC นะครับจะอยู่ตรงนี้นะฮะให้เราวิ่งทะลุออกมาเลยครับผม วิ่งทะลุออกมาเลย วิ่งตรงยาวเลยครับ พอมาถึง3แยกแล้วไม่ต้องตกใจนะ ถ้าทำไปทางซ้ายมือเนี่ยจะไปทางด้านของฮิตใหม่แต่ว่าอันนี้เรายังไม่ไปนะครับผม ตรงไปปุ๊บจะเป็นเมนเก่าแต่ถ้าไปขวามือจะเป็นลูปแอบนะครับดูตามแผนที่นะฮะนี่ฮะตอนนี้เรามาหยุดอยู่ตรงนี้นะครับผม ไปตรงไปเลยครับ วิ่งยาวๆ ปั๊บพอถ้าสังเกตนะผมเห็นเนินตรงนี้นะครับนี่เราจะเข้าลูปทางด้านของฮิตเทียเก่าแล้วนะครับผมจุดสังเกตคือตรงนี้ ครับผมและนี่ก็คือหน้าตาของลูปฮิตเทียเก่านะครับก็มันจะมีทางด้านของเสาอันนี้นะฮะอยู่ตรงกลางลูปเลยนะครับผม ลักษณะการวิ่งนะผมใครที่ไม่เคยวิ่งทางด้านของฮิตเทียมาก่อนเนี่ยไม่ต้องซีเรียสเลยนะ เราเขาทำความเข้าใจกันง่ายๆนะผมหลักการของมันนะฮะก็คือการที่เราดึง monster ตัวน้อยนะครับผมไปชนตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่จะหน้าตาแบบนี้ครับคล้ายๆช้างนะผมเนี่ยสังเกตดีๆมันจะคล้ายๆช้างเดี๋ยวถ้าผมไปสู้กับมันแล้วมันตกใจนะผมเดี๋ยวมันจะเป็นกลายร่างเป็นช้างทุกคนดูนะฮะก็หน้าตา loop ทางด้านของฮิตเก่าประมาณนี้ครับเราจะเริ่มจากจุดไหนก่อนก็ได้นะครับใน loop นะครับหลักการก็อย่างที่บอกหลักการของมันคือการดึงมอนกองน้อยไปชนกองใหญ่มาเริ่มกันเลยดีกว่าจะได้เห็นภาพนะครับ การวิ่งของผมนะครับ ผมจะวิ่งทางด้านของขวามือแล้วกันครับ เข้าไปในห้องก่อนครับ มันจะมีห้องอยู่ข้างในด้วยนะฮะ ขวามือวิ่งเข้าไปในห้องออกมานะผม วนเป็นวงกลมนะครับ หลักการของการวิ่ง loop คือการวิ่งเป็นวงกลมนะฮะ แล้ว monster เกิดทันครับผมไปะ กองแรกครับผม กดยงกดยาอะไรเรียบร้อยนะฮะ ดึงกองน้อยครับผม ดึงมาฮะ มาชนกองใหญ่ครับ นี่ฮะ เห็นไหม พอ monster เข้ามาปุ๊บก็ตีเข้าเลยครับผม อ่ะลืมปิด ulti อันนี้ไม่นับ เนี่ยครับ อัด damage เข้าเลยครับผม ปากปากปากตะลานากีนา พอเราฆ่ากองนี้เสร็จปุ๊บนะผมให้เราดึงมอนทางด้านของขวามือนะครับ ไปชนกองใหญ่ตัวนี้นะฮะ นี่นะฮะ ไปชนมอนตัวใหญ่ เออ ไม่ใช่กองใหญ่ อ่ะ แค่นี้ครับผม หลักการมีแค่นี้ครับ หันหลังเข้าชนกำแพงเลยครับผม บางคนก็จะตั้งการรับแบบนี้ก็ได้นะครับ พอ monster เข้ามาถึงปุ๊บ อ่ะ เราก็ทำ damage จากด้านหลังนะครับ เพื่อเอา back attack ครับผม ป๊าบป๊าบป๊าบ เรียบร้อยครับกองนี้ พอเสร็จจากกองนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ให้ฮวกไปทางด้านซ้ายมือนะฮะ ดึง monster เลยครับผม ดึง monster กองนี้ ถ้าเราจะเล่นเก็บกองน้อยก่อนก็ได้นะ แต่ผมไม่แนะนำนะ ผมคิดว่าดึงกองทั้งหมดมาชนตัวใหญ่ตรงนี้จะดีกว่านะครับผม เสร็จปุ๊บ พอ monster เข้ามาใกล้ถึงตัว อย่าลืมทำยังไงทำ damage จากด้านหลังครับผม monster จะตายไวมากครับ ปั๊บ พอเราฆ่ากองนี้เสร็จปุ๊บนะฮะ ให้ดึงกองตรงนี้ครับ มาชนตัวใหญ่ตรงนี้ฮะ เนี่ยครับผม เราก็อัด damage ได้เลยครับ อาชีพที่ มีการโจมตีแบบ skill กว้างนะผม AOE กว้างนะครับ ก็จะได้เปรียบหน่อยนะครับ ในการเคลียร์มอนนะฮะ เรียบร้อยครับผม พอเราเคลียร์2กองข้างในนี้เสร็จนะฮะ ให้มาทางด้านของขวามือครับผม นี่ฮะ ดึงเลยครับ ดึงมาครับ ดึงตรงนี้มาด้วยนะ แถมอีกนิดนึงนะผมมาชนเอลเทนตรงนี้นะครับ เอลเทนก็คือตัวใหญ่แหละที่ผมบอกว่ามันเหมือนช้าง ทุกคนว่าเหมือนช้างไหมมันช้างมันมีงานอะ ชัวร์ นี่ครับผม burst damage เข้าไปครับอัด damage เข้าไป ปั๊บพอเสร็จจากกองนี้ ให้ไปดึงกองน้อยตรงนี้ครับผม2ตัวนี้ครับ ดึงมาฮะมาชนมุมตรงนี้ครับผม บางคนก็อาจจะดึงกองตัวนี้มาชนด้วยนะ แต่ว่าของผมผมจะเคลียร์ตรงนี้ให้มันเสร็จก่อนนะครับ พยายามเคลียร์สักประมาณมุมนี้ด้วยถ้าสมมติว่าเราเลยไปตรงเมื่อกี้ใช่ไหมไอ้2ตัวนี้มันจะวิ่งกลับนะครับเสร็จปุ๊บนะฮะ ดึงกองตัวนี้ครับ ไปดึงกองน้อยตัวนี้ด้วยอย่าลืมมันเป็นดันควิกนะไอ้ตัวนี้มันโอกาส drop ดำนะผมชิ้นส่วนดำสามารถผสมกับชิ้นส่วนแดงแล้ว ได้ตังหูทุนการนะครับ โอเคครับอัดใส่ damage ครับผม ปาก อย่าลืม ทำ damage จากด้านหลังลดเกราะก่อนก็ดีนะ ถ้าเป็นไปได้ก็ลดเกราะก่อนนะครับพอเสร็จจากตรงนี้นะครับผม ลากครับ ลากไอตัวกลมๆนี้มา ปึ๊บเอาแค่ตัวนี้พอนะไม่จำเป็นต้องไปชนตัวนี้นะผมมันเสียเวลานะครับ ดึงตัวเล็กเข้ามาหาตัวใหญ่อัด damage เข้าไป แต่ถ้ามันเข้ามาใกล้อย่างนี้ก็แถมสักหน่อยแล้วกัน เรียบร้อยครับพอตรงนี้เสร็จปุ๊บนะฮะให้ต่อยตรงนี้นะฮะพยายามสะกิดทางด้านของมอนที่มันเป็นกลมๆนี้ด้วยนะครับผมเพราะว่า มันจะทำให้มันลุกขึ้นมาทันทีนะครับถ้าเรารอมันลุกนะ จะช้านะครับบางคนบอกว่าอุ้ยทำไมผมฟาร์มฮิตเทียแล้วขยะได้น้อยจังเลยเพราะว่าเราไม่ได้สะกิด monster นะครับเราต้องสะกิดมันให้มันวิ่งมาหาเรานะครับสังเกตดีๆนะ ไอตัวกลมเห็นไหม กว่ามันจะออกมาได้นะครับแต่ถ้าเราทำ damage ใส่มันนิดนึงนะฮะมันจะวิ่งมาหาเราทันทีนะครับผม นี่ฮะดึงตัวเล็กเข้ามาหาตัวใหญ่ครับผมหลักการการวิ่ง loop ฮิตเทียเก่าก็จะประมาณนี้ครับไม่ได้ยากนะครับผมบอกเลยถ้า ทุกคนดูคลิปทางด้านของฮิตเทียเก่า part แรกนะผมไปฟาร์มฮิตเทียใหม่บอกเลยนะ easy ครับ easy เนี่ยฮะ นี่ก็คือ loop ฮิตเทียเก่านะครับเรียบร้อยครับผมลักษณะการวิ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับต่อไปนะผมเราจะพาไปดู loop รองนะครับผม loop รองของ main เก่านะครับก็หน้าตาของ loop รองก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เหมือนเดิมครับผมหลักการของมันครับไม่ยากครับผม ดึงตัวเล็กมาหาตัวใหญ่ครับ loop นี้ถ้าเป็นอาชีพแบบที่มันเป็นวับๆหน่อยก็ระวังตก map นะครับผมอย่าง Mythic Striker เนี่ยจะตก map บ่อยมากนะครับ ลักษณะการวิ่งของเรานะครับถ้าผมเริ่มจุดนี้นะผมจะวิ่งซ้ายไปขวานะครับผม ดึงกองตัวน้อยอย่าลืมหลักการเหมือนเดิมดึงตัวน้อยมาชนตัวใหญ่ครับ พอมารวมกันปุ๊บทำ damage จากด้านหลัง มันรวมกันออกเสียงให้มันชัดๆเลยดิ ถ้า สมมติว่ามอนมันมาแบบไม่ครบอย่างนี้นะครับผมเห็นไหมมีตัวน้อยอย่างนี้ให้ผมแนะนำให้ทิ้งเลยนะครับเพราะว่ามันจะเสียเวลาในการ combo นะฮะ โอเคครับดึงมอนในกระจุกที่มันอยู่แถบๆนี้ครับผมมารวมกันครับ แนะนำให้ตีประมาณช่วงประมาณแนวนี้นะครับผมเพราะว่าเราจะได้ทางด้านของ ไม่ใช่ได้ของดิ แนะนำให้ตีช่วงประมาณตรงนี้นะครับเพราะว่า monster มันจะวิ่งมารวมกันครับ พยายามตีทันโก้ด้วยนะไอตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ดอกสร้อยนะดอกสร้อยกับชิ้นส่วนดำนะครับ โอเคพอเราตีตรงนี้เสร็จนะครับผมเดินมานะครับลาก ดึงดันควิกตรงนี้ครับ2ตัวฮะ ถ้าเป็นไปได้ก็ดึงโบมอนตรงนี้มาก่อนนะผมลืม โอเค มาชนตรงนี้ครับมาอยู่สักมุมนี้นะฮะให้มอนทั้งสองกองมาบรรจบกันนะฮะ ปั๊บ ดึงโบมอนมามันชื่อโบมอนแบบวะไม่ใช่นี่วะ <laughs> ไม่ใช่โบมอน ไอ้กลมๆแล้วกันผมเรียกมันกลมๆแล้วกันนะฮะดึงกลมๆมานะฮะมาชนทางด้านของเอลเทนตรงนี้ครับ ถ้ามันวิ่งกลับกันไม่เป็นไรนะแต่อย่างน้อยก็คือดึงมันมาแล้วนะครับ อ่ะนี่ครับผม ไปใกล้จะสิ้นสุดทางด้านของ ลูปลองแล้วครับผมลูปลองเก่านะครับ ดึง monster ตัวน้อยครับผมมาชนตัวใหญ่ครับ เมื่อกี้เห็นไหมครับจำได้ไหมเราเริ่มต้นจาก loop ตรงนี้นะครับผมลักษณะการวนก็วนประมาณนี้ครับผมสำหรับทางด้านของ hit loop รองนะครับ ไม่ยากครับ loop นี้อาจจะวิ่งง่ายกว่า loop หลักด้วยแต่ว่า monster มันไม่ได้เยอะเท่า loop หลักนะครับ ประมาณนี้ครับ วิ่งจากซ้ายไปขวาดึงตัวเล็กเข้ามาหาตัวใหญ่นะครับ loop ที่2แล้วเราไปดู loop อันนี้ครับผม loop แอบฮะ loop แอบเนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่ เรียกไงเดีย loop หลัก loop รองเนี่ย เต็มนะผม เราก็มาฟาร์ม loop ตรงนี้ได้นะครับผมแนะนำนะ ผมแนะนำ <laughs> อย่างยิ่งยวดเลยนะครับใครที่ฟาร์มอาชานะผม ใครที่อยากฟาร์มอาชานะครับ มา loop นี้แทบจะไม่มีใครมากวนเลยนะครับเพราะว่าเขาจะไปยุ่งกับ main ใหม่กับ main เก่าหมดนะ ก็ loop มันจะอยู่หน้าตาแบบนี้นะครับผมเราวิ่งขึ้นมานะครับเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ก็คือไอ้ตัวกลมๆตรงนี้แล้วกันเป็น landmark นะครับผม เราจะเริ่มจากตรงไหนดี เริ่มจากตรงนี้แล้วกันครับผมอ่ะเริ่มจากตรงนี้นะครับ สตาร์ท จากตรงนี้ดึงมอน2ตัวนี้มาครับผมวัดคานครับดึงมาหาดันคลิกตรงนี้ครับผม มา เหมือนเดิมหลักๆคือการทำให้ monster มารวมกองกันนะครับแล้วเราก็ยัด damage ทีเดียวนะครับผม โอเคพอเราเคลียร์กองตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับผมเราจะเริ่มจากการที่เข้าห้องไปก่อนหรือว่าจะ เราจะเริ่มจากการขึ้นข้างบนไปก่อนหรือไปซ้ายก่อนก็ได้นะครับอ่ะงั้นผมเริ่มจากการ ขึ้นเข้าห้องก่อนแล้วกันครับผม เฮ้ย อ๋อ ภาพมันไม่โหลด <laughs> ตกใจหมดเลยเนี่ยฮะดึงกองตัวนี้นะครับผมกับกองตัวนี้มาหน่อยนึงนะครับแล้วก็มาชนทางด้านของเอลเทนตรงนี้ครับ เนี่ยครับเราอาจจะตั้งบล็อกรอก่อนก็ได้นะครับผมพอ monster มาปุ๊บ ลดก่อก่อนทำ damage จากด้านหลังนะครับผมเราจะได้โจมตีแรงๆนะครับ พอกองตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับผม ดึง monster ตรงนี้ครับตัวน้อยๆครับดึงมาชนตัวใหญ่ตรงนี้ครับ เอาตัวเข้ามาในรูตรงนี้เลยก็ได้นะ เสร็จปุ๊บทำ damage จากด้านหลังเหมือนเดิมครับ จากตรงนี้เสร็จปุ๊บไปดึงกองตรงนี้ฮะชนตัวใหญ่ เหมือนเดิมครับหลักการเหมือนเดิม พอหลังจากที่เราเคลียร์ทางด้านของห้องเสร็จปุ๊บนะครับผมก็มาตรงนี้ต่อครับ ด้านหน้าห้องนะครับ ดึงมาฮะตัวเล็ก พยายามยืนอยู่บนนี้เด้อถ้ายืนอยู่บนนี้เนี่ย monster มันจะ โจมตี เราไม่ค่อยโดนนะครับแล้วเราก็จะโจมตี monster โดนทุกดอกนะครับผม อันนี้ ทำไมมัน โดนมอนซีซีทีจังวะ ก็พยายามดึงวัดคานลงมาด้วยล่ะมันไปอยู่ข้างบนน่ะเอ้ยแม่งเก๋าวะ หลังจากที่เราเคลียร์กองตรงนี้หน้าห้องเสร็จปุ๊บนะครับผมให้เราโดดลงมาตรงนี้แป๊บหนึ่งนะมันจะมีทางด้านทันโก้อยู่ตรงนี้ครับผมดึงทันโก้มาครับทันโก้วัดคานมานะไอ้พวกนี้ drop ของว้าวหมดเลยนะครับผม เรียกมอนตัวนู้นมาฮะเนี่ยฮะให้มันมาชนกับเอลเทนตรงนี้ครับ พอ monster มาชนปุ๊บเราก็ใส่ damage ได้เลยครับผม ทำไมผมชังงักเยอะจังวะเนี่ย ไม่เฟี้ยวเลยว่ะสไตรเกอร์ ไม่ใช่สไตรเกอร์หรอกผมนี่แหละ พอเราเคลียร์กองนี้เสร็จปุ๊บนะผมให้ไปขึ้นไปกองข้างบนนิดนึงนะครับ มุมนี้นะครับผมจะมี monster อยู่นะฮะ เราจะวิ่งสุดแค่นี้ก็ได้นะครับ แล้วก็วิ่งกลับไปก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครรู้สึกว่า monster มันเกิดไม่ทันนะครับ ก็สามารถที่จะมาดึงตรงนี้แถมได้ครับผม นี่ฮะ ดึงตรงนี้แถมนะครับ เหมือนเดิมครับ หลักการอย่าลืมดึงตัวเล็กเข้ามาหาตัวใหญ่นะครับ พอเสร็จปุ๊บนะฮะ ก็ให้วิ่งกลับไปนะครับผม หลุมนี้ก็อาจจะดูหงุดหงิดหน่อยนะ เพราะว่า monster มันค่อนข้างที่จะห่างกันนะครับ ก็อย่างที่บอกแหละ สมชื่อของมันนะ loop แอบนะครับ กลับมาเหมือนเดิมครับ ดึงบอสคาน2ตัวมาชนตรงนี้ฮะ ก็พอมันมาถึงก็อาจจะ damage ได้เลยแล้วกัน ผมใจร้อนนะ มัน AOE อยู่แล้วนะ Striker นะครับ ก็ใส่ damage ได้เลยนะครับผม ประมาณนี้ครับสำหรับ loop แอบนะครับ loop ที่3นะผม ถ้าเราดูจากรูปนะครับ เมื่อกี้เราวิ่ง main เก่าเสร็จแล้วใช่ไหมเราวิ่งลองเสร็จนะฮะ เรามา loop แอบตรงนี้นะครับผม เสร็จแล้วนะครับ อันนี้จะแถมทางด้านของ loop เขาเรียกว่า loop น้ำแล้วกันนะครับผม รอบแม่น้ำนะ มันจะวิ่งวนประมาณนี้นะครับ ไว้สำหรับถ้า loop มันไม่มีจริงๆนะผม แต่ผมคิดว่าเราไม่น่าจะอนาถาขนาดนั้นนะผมที่ต้องมาวิ่ง loop น้ำนะแต่อาจจะฟาร์มเล่นก็ได้ครับผม ไป เราจะพาไปดู loop สุดท้ายนะครับ loop ที่4นะครับ วิ่งรอบน้ำครับ
Will it break? Can I take? Can I be your superhero? Superhero.
ลูปนี้นะครับผมเราจะเริ่มจากตรงไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าหลักการก็อย่างที่บอกครับผม คือการ ดึงตัวเล็กมาหาตัวใหญ่นะครับผม ผมเริ่มจากตรงนี้แล้วกันนะครับ ดึงตรงนี้เสร็จปุ๊บนะผมวิ่งมาเลยครับ ลองสังเกตดูครับมีตัวเล็กมา ปุ๊บดึง ถ้าสมมติว่ามีแค่ตัวเล็กอย่างเดียวนะครับ ก็อาจจะดึงตัวเล็กมาเข้ามาใกล้ๆเคียงกันนะผมแล้วก็เราก็ยัด damage นะครับ เอาจริง loop นี้ผมก็ไม่เคยฟาร์มหรอก <laughs> มันต้องเป็นเหลืออดจริงๆอ่ะ เราถึงจะฟาร์ม loop นี้นะฮะ เราจะวนจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายก็ได้นะครับ ผมขอไปเป็นทางขวาแล้วกันนะครับ เหมือนเดิมครับ ดึงตัวเล็กมาครับ หาตัวเล็กให้ได้เยอะที่สุดครับผม ดึงมา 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 พอเราดึงมาเสร็จปุ๊บ มาหาตัวใหญ่ครับ ตั้งบล็อกรอครับผม ยัด damage เข้าไปครับ เฮ้ย ทำไมมันซีซีเยอะจังวะ ไปโกรธใครมาซีซีเยอะเทะ อ่ะเหมือนเดิมครับผมดึงตัวเล็กครับ แต่ถ้าสมมุติว่ามันมีตัวใหญ่เยอะอย่างนี้เราก็ต้องเลือกตัวใหญ่สักตัวหนึ่งเด้อผมขอเลือกตัวนี้แล้วกันนะครับเราดึงมาปุ๊บเราก็ยัด damage ครับ ผมว่าวันนี้ฮิตเทียมันดุแปลกๆว่ะปกติผมไม่ค่อยช็อกไม่ค่อยล้มนะ อย่างที่บอกเด้อถ้าสมมุติว่ามันเหลือแค่ตัวเดียวอย่างนี้นี่ปล่อยเลยนะครับ อ่ะ ปล่อยเนี่ย3ตัวงี้ผมคิดว่าไม่คุ้มผมก็ปล่อยนะครับผมดึงมาใหม่ครับ ดึงตัวเล็กมาครับ อย่าลืมสกิดมอนก่อนสกิดมอนก่อน ดึงเข้ามาหาตัวใหญ่ตรงนี้ ปึ๊บ เราจะวิ่ง ไปเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะไปเอาตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับอ่ะผมถือว่าแถมแล้วกันนะผม เหมือนเดิมครับดึงตัวเล็กเข้ามาตัวใหญ่ครับ อย่าลืมสกิดมันก่อน ยัด damage เข้าไปครับผม ถ้าวิ่งกลับอย่างนี้ก็ปล่อยเลยนะปล่อยเลยครับผมไปฮะซ้ายมือต่อครับ สกิด ดึงมา ดึงมาพยายามตีตัวที่มันชื่อว่าเอลเทนแล้วกันนะผมทูคาบันเทนไม่ต้องไปสนใจนะครับมันไม่ drop ของว้าวนะครับผมหรือว่ามัน drop วะจำไม่ได้นะแต่ผมเน้นตีเอลเทนดีกว่านะผม หนึ่งตัวเล็กมาครับ ยัด damage ยัด damage โอ้โหฟาร์มตั้งนานเพิ่งได้ดิดโก้ ดึงตัวเล็กเข้ามาหาตัวใหญ่ครับผม นี่ฮะ เราเจอตัวเล็กเราเจอตัวใหญ่เนี่ยก็ดึงเลยครับ หลุมนี้ไม่ค่อยมีใครมาฟาร์มนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ monster มันค่อนข้างกระจายกันนะครับแล้วเราต้องมีการดึงการอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะเสียเวลา โอเค ถ้ามันอยู่กันไม่เยอะก็ปล่อยเด้อ อ่ะเอาตรงนี้แล้วกันครับ เห็นไหมว่ามันไม่ค่อยโอเคตรงที่ว่ามันมีตัวใหญ่เยอะนะครับเราไม่รู้ว่าจะเลือกตีตัวอะไรดีครับผม หนึ่งตัวเล็กครับ มาหาตัวใหญ่เหมือนเดิม เน้นตัว L10 นะครับ มีคนสงสัยนะผมถือว่าพูดไปนิดนึงแล้วกันนะเข็มทิศถาวรนะครับผมตัวที่ drop ยากที่สุดนะฮะก็คือทางด้านของเข็มทิศของ L10 นะครับก็คือตัวเนี่ยที่ผมลากมานะครับผมตัวใหญ่นะฮะเนี่ย L10 เนี่ยครับผมนี่คือ drop เข็มทิศถาวรยากที่สุดนะครับ พยายามตีมันเยอะๆแล้วกัน ถ้าสมมติว่า drop ขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นแบบเขาเรียกไงเดีย Legendary Drop เลยนะครับ ดึงมาครับผมตัวเล็กครับ ถ้าสมมุติว่าอย่างตัวใหญ่3ตัวเนี่ยผมอยากจะฟันหมดแล้วกันนะให้เรายืนแอบนิดนึงครับผม เสร็จปุ๊บมันจะวิ่งมากระจุกกันครับรอแป๊บหนึ่งฮะ มาถั่ว วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วโอเคเห็นไหมฮะแต่มันวิ่งกลับว่ะเกินแรงว่ะโอ้เสียดายเสียดาย ถ้าไม่อยากได้3ตัวใหญ่อย่างนี้ก็อย่างเหมือนกันเหมือนเดิมครับผมดึงตัวเล็กไปชนตัวใหญ่ตัวนี้แล้วกันนะครับผมเนี่ยฮะ ดึงตัวเล็ก เราต้องเลือกตัวใหญ่สักตัวหนึ่งอะ หลุมเนี่ย ผมเลือก L10 เป็นหลักนะครับ ปั๊บเห็นไหมฮะเราก็จะวนกลับมา3แยกเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเริ่มกองนี้ก่อนที่ผมตีก็ได้นะครับผมหรือจะเริ่มกองตัวนี้แล้ววิ่งไปเลยก็ได้นะครับนี่ก็ถือว่า เป็นลูปแถมแล้วกันนะครับเรียกว่าลูปน้ำนะครับก็ไม่ค่อยมีใครฟาร์มหรอกสำหรับลูปนี้นะฮะก็สรุปแล้วนะครับผมสำหรับ Hystria นะครับมีอยู่4ลูปนะครับวันนี้ผมพาทุกคนมาดูนะว่าการวิ่ง Hystria นะครับเป็นยังไงนะฮะผมบอกเลยนะครับถ้าทุกคนดูคลิปนี้เสร็จนะผมไปดูคลิป part 2นะ part 2จะลากมอนง่ายกว่านี้ครับผม อันนี้ถือว่ามอนมันกระจายนะครับแต่ถ้าเป็นทางด้านของฮิตใหม่เนี่ยโอ้ฟาร์มสบาย easy ครับก็อย่าลืมครับถ้าสมมุติว่าของเต็มแล้ว ขยะเราเต็มแล้วนะครับผมทำไงดีวะไม่มีม้าที่ให้บัคขายจะขายที่ไหนดีมาขายที่เดิมครับผมที่เริ่มต้นนะฮะตัวนี้นะครับผมเราสามารถเอาขยะโยนร้านได้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับผม ก็จบกันแล้วนะครับผมสำหรับทางด้านของลูปฮิตเทียเก่านะครับผมเราพาดูทั้งหมดแล้วนะครับ4ลูปนะครับ main เก่า main รอง ลูปแอบนะครับแล้วก็ทางด้านของลูปน้ำนะครับผม ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับผมได้ความรู้จากคลิปนี้ไปนะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับผมกดถูกใจกด Subscribe นะครับกดถูกใจเพจกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมคลิปหน้านะครับจะเป็นทางด้านของฮิตใหม่นะครับผม part 2นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันวิ่งแบบไหนนะผมขอบคุณทุกคนมากๆฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ